อันบ่ไปเพิ่นเพิ่นขี่อ้อมสาหลวง
เออฮะละอยู่ไกลเฮียเจ้าของสาหลวงด้วยหน้าบ้านนั่นบ่
หนึ่งสี่แปด
ห้วยหนาบ้านก็จะถมเต็มเบิดบ้านนี่ก็จะก็เลยว่า
โอ้ฮะละฮะละ
มันสิออกเลขรถพอเฮานี่บ่แต่ว่าเป็นน้ำหามือใดก็บ่เห็น
โอ้
เห็นแต่ทางดากไว้แบบว่า
ย
มันก็จะบ่อัน
เลี้ยวอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าก็เลยนำมาหาหอดหม่องมันมาอยู่หน้าตลอดเนาะ
อืม
ในทะเบียนมันตัวใดเพราะเพราะเฮา
พุ่น
นั่นนั่นไปอยุหันไปฟังบ้างหัน หนึ่งสี่แปด
ตัวได้
ใช้ทะเบียนมัน โอ้นี่นี่นี่ไม่พิมพ์หนึ่งสี่แปด
ออกออกแค่นึงละเด้อหันออกแค่นึงละเด้อ
นี่นี่นี่หนึ่งสี่แปดนี่พิมพ์
ตัวอื่นอีก
เอาเกือบออก
นี่ทะเบียนมันแท้นี่
เอาเอาเกือบออกกับถุงออกหัน
อืมไม่ยากพอแล้วแม่พอแล้วแค่
มันมีตัวหนึ่งอยู่หัน
นี่
อืม
มันมีคูณพร้อมถึงตัว เบิ้ลครับแก
นี่ดิ นี่ได้ทะเบียนมัน เอฟซีนี่แหละทะเบียนทะเบียนที่พออุทิศฝันเกี่ยวว่าเพิ่นขี่เพิ่นถมสาหลวงแล้วแล้วนะ เอาจักฝันแม่นบ่แม่นวัดแล้วแล้วก็จะว่าถมสาหลวงอยู่มึงดูหมู่บ้านนี่
ว่า
ก็เจ้ากำลังถมสาหลวงอยู่หน้าบ้าน
ผมสาหลวง อืม
ฝันยังเมื่อคืน ฝันว่าอันพอเลี้ยงขี่รถอ้อมก็เจ้าถมแล้วนะ
อืม
ขี่อ้อม
ขี่เบิ้งมั่ง ขี่เบิ้ง
เล็กน้อยลูกหลานเต็ม
อืม
ห่วยจังว่ามันสิบ่ออกเลขทะเบียนอัน
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดน้องอย่าเฮ็ดให้น้อง
ว่ามัน
รถคันนี้บ่จังมาว่าอยู่นี่
ฝันจะได้เรียกน้ำบ่เนาะ
มันก็มีแปดที่เก่าได้ล่ะพ่อเลี้ยง
นะ ว่ามันว่ามันฝันจะได้เรียกน้ำบ่เนาะ
มันสิได้น้ำผู้ขับกับบ่จัก
จะได้เรียกน้ำผู้ขับบ่เนาะ
นี่เด้อค่ะตัวนี้ก็ออก
โอ้ย ช่วงนั้นเนาะจานเราเราฝันว่างูขึ้นบ้านเฮียนแม่แหนมงูตัวบักงาม
ออกสิบ นี่เด้อค่ะ
เราซื้อสามตัว
แล้วก็แม่ที่ว่าเพิ่นถืองวดนั้นจ้ะแม่ฝันว่างูขึ้นบ้านบ่จ้ะ
ฝันว่างูขึ้นเฮียนแม่แหนมบ้านเลขที่ยี่สิบห้าเด้อ
เป็นเฮียนได้แหลม ยี่ห้า
อืม
ก็ถือเพิ่นก็ซื้อสามตัวก็สองร้อยคูณสองร้อยก็ เขาจ่ายเราบ่พอแสนซ้ำ
แสนสอง
โกง
เฮ็ดเปลี่ยนกับเพิ่น
พอเทียน
นะ
นำมาจนพอเลยเป็นบ่จ้ะ
นำมาเลยนำมาพ่ออยู่ทงหน้า
เรียกตัวเก่าเรียกตัวเก่า
เอฟ ซี บอกว่ามาตามแน่พ่ออุทิศฝันเกี่ยวกับรถพ่อเฮาว่าซั่นจ้ะ
มันเรียกเก่ายังวะ
เพิ่นว่ารถทะเบียนตัวใด
ฝันว่าขี่รถอ้อม
ตัวเก่ามันออกหนึ่งเก้ามันบ่ข้างบน
เออหนึ่งเก้าหนึ่งครับ
จ้า
เออนี่แหละ
ขี่รถอ้อมสา
อย่าให้น้อง
ปัญหา
หลวง
อย่าเฮ็ดให้น้องอย่าเฮ็ดน้อง
มันตัวนี้แหละ
มื้อนี้แม่พิมพ์ก็เลยมาตามจ้ะมาตามรถพ่อเฮาเลย
หนึ่งเก้า มันตัวเก่ามาก มันติดแปดขึ้นมาอยู่กับเก้าตัวเก้าบ่
เล่นสิเรียนอีกแล้วอ่ะแล้วก็เรียนอีก
เอาอันอัน พอพอพอน้องกับปั้นก็พอที่ผู้ใดที่ฟันแม่นก็กันเนาะ
เป็นไปสั้นเด้อ
ขัดออกหนึ่งสี่แปดนี่ <laughs>
ก็บ่แน่แล้วเนาะแต่ว่า
เพราะว่ากับผู้เดียวนะผู้เดียวกันนะนะ
ได้
เออ
อาจสิมีโศกอยู่รถสามล้อเฮาก็ได้น้องพอเนาะ
อืม
ก็บ่แน่ละ
อาจสิเป็นเลขอัน ที่พ่อเฮาฝันเห็นย่ายกับเห็นอันพี่สาวหนึ่งก็ได้
หนึ่ง สี่แปด
หนึ่งสี่แปด สองหนึ่งสี่แปด
เล่นเล่นเลยอาบน้ำแล้วยังเล่น
นี่เด้อค่ะเลข รถ
ทะเบียนที่นี่แหละทะเบียนรถสามล้อ
ทะเบียนพอเฮา พออุทิศฝันเห็นว่าขี่อ้อมไปอ้อมมาสาหลวงเนาะพอที่เนาะ
อืมนี่ล่ะ
เอฟ ซี เลยว่ามาตามมาตามไปให้เบิ่งแน่เป็นแนวทางเด้อจ้ะก็เลยตามมาหอดพอเฮาหอดธงหอดหน้าเลยจ้ะ
นี่เพิ่นเผาทานอยู่หน้าโค่นกลุ่มๆอยู่ดิ
ขี่รถมาตามหาพ่อเฮาโดยเฉพาะเลยจ้ะมาตามหารถโศกรถหมานโดยตรงเลยจ้ะ วันวังหันกับแปดหาเต็มๆพ่อเฮาวะ ป้าตัว
คุณเห็นบอกเพิ่นเผาทานขุดสาเลี้ยงปลา อย่างน้อยเขาจะได้มาขอกินบักเผาน้ำหอมน้ำเพิ่นกี่แล้ว
เนี่ยทดทดลองเบิ่งเขาสิเอามาให้เนี่ยละอันที่เขาพรรษามันปลูกได้บ่เขาพรรษาบ่เข้า
ปลูกได้เบิดแต่ว่าอย่าเอาใบมันอย่าเอาใบมันลงน้ำอย่าเอาใบมันลงออกห่างแต่ว่า
เนี่ยน้ำ
ว่าตัวใดลูก หื
แต่ว่าเฮาปลูก
น้องข้าวป้าน
ร้อยต้นคือเขามาปลูก
ข้าวป้านเอ้ย
จะปลูก
ครับแม่
ข้าวป้านเอ้ย
ปลูก
เอาเบาสู้ฟังเลยลูก
เอาของเฮานี่ สี่ห้า
คือคือปลูกแล้ว
ของขายเจ๊ นี่เด้อค่ะมาตาม เลขรถสามล้อเครื่องคันนี้พออุทิศฝันเกี่ยวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ฝันเกี่ยวตั้งแต่งวดที่ว่ามันออกสิบพุ่นละค่ะ สิบกับสิบแปดพุ่นละค่ะงวดนั่นล่ะแต่ว่าอัน ตามตามรถบ่เจอเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เลยมา ตามอีก ก็เลยไม่เห็น เลขรถอยู่ท้ายเพิ่นนั่น สองศูนย์หนึ่งเด้อค่ะมันก็ออกไปแล้วเนาะค่ะเนาะสิบหั่น ออกสิบงวดที่พออาทิตย์ฝันเกี่ยวนั่นล่ะ แต่ว่าเลขทะเบียนรถเพิ่นคือสองคูณหนึ่งสี่แปด แต่ว่าเลขหนึ่งเลขสี่ห้านี่น้องเขาปั้นน้องเขาปั้นเป็นผู้อันบอกเลขแม่นๆเด้อค่ะ เอฟ ซี งวดนั้นไปสี่ไปสี่อยู่วัด เขาเจ้าถูกกันหมดวัดเลยค่ะไปบอกเลขอันห้าเจ็ดเจ็ดห้าอยู่วัดเนาะค่ะเนาะ จนเขาเจ้าเรื่องลือไปไกลเลยละน้องเขาปั้นผู้แม่นว่าซั่น งวดนี้เพิ่นว่าอันสี่ห้าเพิ่นว่าเพิ่นว่าเอาเพิ่นก็หันหลังดอกค่ะ แม่พิมพ์ก็เลยลงให้เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะ สามล้อยังสมแม่นสมหมานเพราะอุทิศฝันเกี่ยวแต่งวดที่มันออกสิบพุ่นละจ้ะ กับสิบแปด มันก็อยู่ในรถเพิ่นนี่ตัวจังว่า เอฟ ซี อันคุณปอบอกว่าไปตามหาให้ได้แน่เพราะอุทิศว่าสั่นรถคันที่พ่ออุทิศฝันเกี่ยว แต่ว่าที่เอาไปลงให้เบิ่งตอนนั้นถามคนข้างบ้านว่าเลขรถเพิ่นหกห้าห้าหกนี่ละ มันผันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะเอามาลงข้อมูลมันบ่ชัดเจนนะคะ มื้อนี้ก็เลยได้มาตามเห็นรถเห็น กับตาเลยเนาะค่ะเนาะ อยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำกันนี่ล่ะค่ะมาตาม สองคูณหนึ่งสี่แปดเลขรถสามล้อเครื่องเพิ่น แต่ว่าสี่ห้านี่คือเลขน้องเขาปั้นเด้อค่ะก็น่าจับตามองอยู่เลขน้องเขาปั้นนี่ก็บ่ธรรมดาเด้อค่ะ ก็แนมเบิ่งนำกันนี่ล่ะค่ะ ค่ะก็มาตามให้ละเด้อคุณพ่อคุณพ่อบอกว่าให้แม่พิมพ์มาตามให้แหน่รถสามล้อเครื่องคันที่พ่ออุทิศฝันเกี่ยว มาตามเพิ่นมาเห็นเลขอีหลี ผู้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์มีโชคกันเด้อจ้ารถคันนี้คุณพ่อว่าบ่ธรรมดาเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ผู้เพิ่นมีเส้นนี่ล่ะค่ะ เพิ่นจะเบิ่งคลิปแม่พิมพ์ทุกคลิปแล้วเพิ่นก็จะคาด เดาถูกตลอดเลยค่ะเลขรถคันใดที่เพิ่นว่าจับตามองคือออกตลอดตามเพิ่นบอกทุกงวดเลยค่ะ นี่ตั้งแต่งวดออกสิบพุ่นละกัน แต่ว่างวดนี้เด้อที่แม่พิมพ์มาถ่ายทำให้เบิ่งนี่ล่ะกับคุณป่อเอ้ยเบิ่งนำกันเด้อค่ะสองคูณหนึ่ง สี่แปดเลขรถสามล้อเครื่องเนาะค่ะ มาตามให้แล้วเด้อค่ะ พอจะได้หายของใจหายสงสัยนำกันเนาะค่ะเนาะ รถโชครถหมาน ได้ข้อมูลชัดเจนแล้วเด้อค่ะ งวดที่มันออกสิบนั่นถามคนข้างบ้านเขาเจ้าว่าเลขรถเพิ่นนั่นห้าหก เขาเจ้าก็บ่ค่อยลึงแกนกันดอกแต่เขาเจ้าก็เว้าเดาเพราะอุทิศก็นำหาเพิ่นบ่เจอนะก็เลยได้ลงหาหกมันบัดบ่แม่น นี่เด้อค่ะอยู่ท้ายรถเพิ่นนี่สองศูนย์หนึ่งออกเต็มๆเลยค่ะออกหนึ่งศูนย์ ฝันเกี่ยวงวดนั่นเนาะ แต่ว่านี่ล่ะเหลือตัวนี้เด้อค่ะ สองคูณหนึ่งสี่แปด ค่ะก็เบิ่งเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มาตามแม่พิมพ์ก็มาตามให้ละเด้อ ผิดถูกจังใดก็เบิ่งกันไปเนาะค่ะคันตัวใดเฮาชอบเฮามักเฮาก็จังจัดไปเด้อค่ะคันบ่มักก็ ผ่านเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ารถเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นก็สิ นำโศกนำลาภคือเก่านี่ล่ะจ้ะ ก็ให้เป็นแนวทาง หนึ่งสี่แปดจ้ะ อยู่หม่องใดพอที่ก็แม่พิมพ์กดตามมาให้หมดเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อแต่ว่าเลขสี่ห้านี่เป็นเลขของน้องเขาปั้นเด้อค่ะผู้ใหญ่คุยกันดีๆเพิ่นก็จังได้เว้าสวนขึ้นมาสี่ห้า สี่ห้าเพิ่นว่าค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นก็บอกห้าแปด ก็พากันถูกน้ำหลานว่าซั่น ข้างบ้านข้างเฮือนก็ถูกนำกันเบิดน้องเขาปั้นจะเป็นผู้บอกเลขแม่นมาตั้งแต่เกิดแล้วเด้อค่ะ ตอนไปวัดก็ไปซี้อยู่วัดปั๊บปั๊บ ห้าเจ็ด มันก็ออกห้าเจ็ดเด้อค่ะงวดนั้น จังว่าเป็นที่เลื่องลือระบือไกลคือกันเนาะค่ะในหมู่บ้านเฮาเนาะ น้องข้าวปั้นนี่ผู้ใดเอ่ยชื่อน้องข้าวปั้นสิบ่ฮู้จักบ่มีฮู้จักเบิดซุคนจ้ะเป็นเด็กน้อยอัจฉริยะเนาะค่ะเนาะ เก่งจะมีเส้นจ้ะ นี่ล่ะกับตามมาให้เบิ่งนำกันนี่ล่ะค่ะยังอีกหลายมื้อดอกกว่าสิออกเนาะค่ะเนาะเฮาก็เบิ่งกันไปเรื่อยๆนี่ล่ะจ้ะเดี๋ยวแม่พิมพ์จะไปตามเลขอยู่วัดดาวเรืองมาให้ แบ่งปันกันเนาะค่ะ ได้ยินข่าวว่าเพิ่นมารอท้าวเวสสุวรรณล่ะ พระอาจารย์ก็คงสิได้ตัวดีแล้วบ่แม่พิมพ์ว่างวดที่แล้วมันก็ออกอยู่เด้อค่ะอยู่วัดก็ได้ ออกเลขอันท้ายลอตเตอรี่สามตัวนี่ล่ะค่ะสิบสามนี่ล่ะ เดี๋ยวจังใดก็ตามต่อเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ก็เบิ่งไปเรื่อยๆยังท่านออกง่ายดอกเลขอีกหลายมืออยู่จ้าเฮาก็จับจุดเอา ตัวใดที่ว่าน่าจับตาน่าลงทุนเฮาก็จังลงทุนเด้อค่ะ เพราะว่ามันก็เฮ็ดคลิปเนาะก็ต้องมีหลายคลิปให้เบิ่ง มีหลากหลายให้เลือกค่ะ ค่ะสนใจคอลลาฟิลแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักมาเด้อค่ะ เทิง ดี เอ จี เนาะค่ะเนาะ สำหรับผู้หญิงเฮา ดูแลสุขภาพตัวเองไปนำกันค่ะ เทิงพ่อบ้านเทิงแม่บ้านแม่บ้านก็ ดี เอ จี นี่ค่ะคู่กับคอลลาฟิลเด้อค่ะเด้อหมดลูกเฮา จะแข็งแรงจะกระชับขึ้นมาเด้อค่ะผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่ง แม่พิมพ์ก็กินไปได้สิบเม็ดรู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงหลายเนาะค่ะเนาะมีหยังก็ทักทายกันเข้ามาเนาะค่ะเนาะก็อยากแนะนำจากของดีจะบอกต่อเนาะค่ะเนาะ สวยจากภายในสู่ภายนอกคอลลาฟิลนี่ก็พ่อบ้านเฮาก็สำคัญอยู่เด้อค่ะนี่บ่ลองบ่รู้เด้อถามพ่ออุทิศโลดเพิ่นดีร่างกายเพิ่นดีขึ้นหลายจ้ะ สดชื่นแจ่มใสอารมณ์ก็ดีเนาะค่ะเนาะเลือดลมไหลเวียนดี สิ่งดีๆก็ตามมาเด้อค่ะ ก็คู่กันนี่จ้ะก็ ดี เอ จี พอที่ก็แม่พิมพ์ก็ใส่ประจำเนาะค่ะเนาะ กินดีใส่ดีก็บอกต่อแบ่งปันกันค่ะขอบคุณคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อที่ให้การสนับสนุนพอที่ก็แม่พิมพ์เนาะค่ะเนาะ มีหยังก็ทักทายกันเข้ามาเทิงสิได้โชคลาภเทิงจะได้สุขภาพนำกันจ้ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ